ผมไปเสริมดวงมาวันนี้นะครับ ผมไปหาซัดหลานตัวเองมาละวันนี้ผมเชื่อว่า ดวงผมมา ตอนนี้มีที่31กล่องที่เพื่อน love เพื่อนรักผม donate มานะครับผม31กล่อง เป็นกล่องที่แบบมันเล่นไว้นานแล้ว รวมๆก็หลายพันอะกล่องนะถ้าซื้อ อะเนี่ย โคม่า3 1กล่อง อะไรตั้มๆอีก2เนี่ย เยอะมากแกมมา2 รีโวลูชั่น กล่องถุงมือ1กล่อง กล่องนี้เขาบอก500นะทุกคนนะ คือ500บาทอะ ถ้าผมเปิดได้ถุงมือก็คือ ดีเพราะมันกล่องถุงมือเน้นๆเลย ตอนแรกเพื่อนผมอะมันจะบอกว่ามันจะเอาไปขายเอาตังค์มาซื้อเกมเล่นกับผมอะไรงี้เผื่อเล่นเกมอื่นกันแต่ว่าอันนี้มันเจือนมาจริงๆมันเหลืออยู่แหละแต่อันนี้มันให้มาบางส่วน ก็ ขอบใจเพื่อนบะหมี่ป๊อกๆนะครับผมแต่ว่าทำสัญญาไว้เรียบร้อยแล้ว ในการเปิดครั้งนี้ถ้าเกิดว่าได้ของสีแดงอ่ะเพื่อนผมจะเอาไปแต่ถ้าได้มีดสีทองคือของผม ผมออกค่ากุญแจมันออกค่ากล่อง win-win ประมาณนี้
A few moments later.
ไสยศาสตร์มีอยู่จริงไหมผมขอเปิดเลยแล้วกันนะอันอื่นเดี๋ยวค่อยซื้อแบบเรื่อยๆเลย มาเว้ยสัตว์โอ้โห M4 อย่างสวยอ่ะโอ้กูอยากได้เหมือนกันนะเว้ยบางที ดวงเพื่อนกับดวงเรา อะไรจะออก นี่ มาแล้วหนึ่งครับ ผมไปเร็วๆเลยนะ คนมันจะได้อ่ะไอ้เหี้ยเปิดยังไงมันก็ได้เว้ยไปคิดเยอะ ไม่ต้องมามีลงมีเหลี่ยมมีอะไรหรอกจริง ของมันจะมา ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังเข้าใจไหม ทิ้งจังหวะนิดนึง ไอ้เหี้ยก็บอกเดิมเลยสัตว์ โอ้ เขาเปิดกันยังไงให้มันได้มีดวะ เปิดกันกล่องสองสามกล่องสี่กล่องได้เงี้ยไอ้เหี้ยกูเห็นลงกลุ่มอะ ดวงมึงดีโพด เหมือนได้แต่จักอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เว้ยโคม่า3ไอ้เหี้ย drop M9 ให้หน่อยก็ได้คาลัมบิดก็ได้ จริงๆ มากล่องนี้ความรู้สึก อย่างนี้แหละ รู้เลย ไอหมีเพื่อน เรียบร้อยนะโคม่า3กล่องละ100 กว่าบาทหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้คือ เรียบร้อยละ เกลือ เกลือนะครับผม ต่อมาเป็นกล่องแกมมาแล้วกันครับกล่องแกมมา1 2กล่องแกมมามี2นะครับผม อุ้ยเฮียสีขาวยังสวย ใจร้อนนอนวัดอ่ะ อุ้ย เฮียไม่ออกสีนั้นว่าสีม่วงอ่ะทนายอ่ะก็ได้อยู่นะ เนี่ยก็สวยอยู่นะ เออเฮียเอ้ย ออกแนวแบบสูตรวิจัยอ่ะ อยากเปิดให้ได้มีดโชว์คนดูหน่อยเฮ้ยสีแดงมา โอ้ StatTrak มีรอยถลอกเล็กน้อยถือว่าโอเคอยู่นะครับ จริงครับผมนะกล่องแกมมาต่อมาเป็น แกมมา2นะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 8กล่องนะครับถือว่าเยอะ เปิดเอาเงินไปทิ้งอ่ะ ไปหวังอะไรอ่ะอุ้ยเฮียของสีผ่านลืมเลยวะ โอ้โห เปิดจากกุญแจบ้างดีกว่ากุญแจแล้วก็เลือกกล่อง1 2 3 4 5 4แล้วกันวันนี้ผมไป4หลานตัวเองมาผมก็ขอซัดหน่อยแล้วกัน CZ เชด1 2 3 4ต้อง4 4 2อันแล้วก็4มาละ วิโอ้โหสีชมพูมันผ่านไปเฮ้ยได้อันเดิมเลยว่ะมันตั้งเวลาไว้เปล่าวะเนี่ย ไม่เกี่ยวที่สี่ที่อะไรแล้วตอนนี้เปิดแล้ว เอ้ยมันเปลี่ยนทิวทัศน์ด้านหลังได้ป่าวะเวลาเปิดอะ โอ้โห Desert เสียดายมาก โอกาสออกมีดกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้แต่สีแดงแม่งยังไม่ได้เลยสักอันเลยโอ้โห ทรงมาว่ะทรงมาแบบทรงเจ๊งอะทุกคนเลย ตามรอยพี่แว่นมาติดๆ โอ้ มีแต่สีน้ำเงินกับสีอะไรก็ไม่รู้นี่ ยี่กล่องเพื่อนกูมันน่าจะบูดนะครับมันเก็บไว้นานจัดครับผม ขอหน่อยดีว่านาทีที่แบบห้าวหาญอะ มีอยู่จริงป่ะวะไอ้เหี้ยไอ้ของทองอะเกมเนี่ย เฮ้ย10 ปีแล้วยังเจอนะอันหนึ่ง หุยอันนี้สวยจัดเลย เหี้ยอันนี้อาจจะใช้เองว่ะโอเคเราหมดไปกี่กล่องแล้วมันเนี่ย Revolution นะครับผมอันนี้ กล่องถุงมือกล่องเดียว ผมไม่มีถุงมือเดอยากได้มาใส่อยู่เหมือนกัน สเปกตรัม1 2 3 4 5โอ้โหเฮียถ้าได้อันนี้กูขอได้ปะวะ USP เนี่ย แต่ AK มึงเอาไปได้ปะวะเพื่อน มีอย่างอื่นในพี่บ้างไหมเนี่ยนอกจากสีเนี่ยสีแบบ โอ้ ออกสีม่วงออกก็ยังเหอะเอางี้เฮียวันนี้แหละบอกดวงมาว่าวันนี้ไอสัตว์เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โห สีแดงออกแล้วไอ้สัตว์ เหี้ยรอยถลอกเล็กน้อยด้วยน่าจะเพลงนะเนี่ย ไอ้เหี้ยหมีไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยเหี้ย พระเจ้า เอามีดมา มาว่ะไอ้สัตว์หนึ่งแดงครับหนึ่งแดงเมื่อกี้มาครับผมมาครับผม แดงเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยากได้ USP ไอ้เหี้ยมันเอา AK วู้ แม่ง มันมาแล้วหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ของกูไง ไอ้เหี้ยกูต้องให้เพื่อนกู ฟัก ดวงดีกับคนอื่นอะกับของตัวเองไม่ได้หรอกไอ้สิ่งที่ตัวเองอยากได้อะ เฮ้ยสีม่วงมา โอ้8,000อะโอ้โห ไอ้เหี้ยค่ากุญแจกูได้เลยนะเนี่ย 8,000 เลยเหรอสเปค1 2 3 4 5 6 7 7เฮ้ยถ้าได้ AK กระบอกยังไงวะเพื่อน มึงจะเอา2กระบอกเลยไง มันก็ต้องแบ่งกันใช้หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยแต่พูดเหมือนได้อ่ะเหมือนเดิม อุ้ย ม่วงแม่งผ่านแม่งฉิวแม่งเฉียด แดงมาหนึ่งพูดเหมือนดีใจอ่ะ ซึมครับซึม เอ้ยอย่าเจ๊งเจ๊งเจ๊งเจพาเจ๊ง ตามรอยพี่แว่นว่ะ เอาอะไรมากพี่แว่นมาเปิดต้อง700-800กล่องกว่าจะได้มีด กูมาเปิดแค่นี้กูมันจะได้โอ้กูยังไม่ถึง100กล่องเลยเนี่ย เฮ้ยถึงนี่ว่า ผมเปิดไป73บวกกับอันนี้อีก40 7 8 9 10 11ก็คือ100กว่ากล่องอะทั้งหมดเนี่ย อุ้ยสีม่วง 2-3 ดอกหมดแล้วว่ะไอ้เฮ้ยเฮ้ยสเปกตั้ม2ไอ้เหี้ยเอาให้กูหน่อยเลยว่ะ จริงๆผมไปอ่านโพยมาเปอร์เซ็นต์ออกของแดงกับมีดแม่งไล่ๆกันเลยอ่ะ 0.2% อ่ะ โอ้โห ไอพวกจีปาถะเอ้ย เห็นคนเปิดสคริปต์กล่องก็มีนะแบบไม่ต้องมาให้มันมาไหลอย่างเงี้ย มันก็ต่างอะไรกันนะ อุ้ยเฮียก๊อกสวยจังวะ ผมว่าผมใช้ว่ะผมชอบสีประมาณนี้ไง ไม่ได้ว่ะอันไหนจะเป็นของกูมันไม่ได้ว่ะเพื่อน โอ้โหสีม่วง แล้วก็กล่องแรนะครับกล่องนี้เพื่อนผมบอกว่า500กล่องละ500หายใจเข้าลึกๆหายใจออกลึกๆ Let's go let's go let's go let's go เรียบร้อย ตามระเบียบ 500 กล่องละ500 บาทไปแล้วหมดแล้วของเพื่อนผมก็คือเกลือ ก็คือได้ของแดงมา1 ชิ้น เหมือนกูเปิดเอาให้มันอะ มาของเราดีกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 Oh my god holy shit มันยากจังเลยเว้ย งอมรอเลยอ่ะ เมื่อไหร่ฉันจะได้กับเขา สิ่งที่เรียกว่า มีด กูเห็นเขาเนี่ยเปิดก็ มันจะได้มันก็ได้อ่ะแบบเมื่อกี้ เฮ้ยสีชมพู สีม่วง เต็มบบเลยนี่วา เค็มๆเลยนี่วาไอ้ทุกคนดูใครมีกล่องส่งมาให้ผมได้นะผมเปิด กูยอมอ่ะ กูยอมเสียค่ากุญแจเพื่อเปิดกล่องอ่ะ กูอยากลุ้นอ่ะ เฮ้ยหูดีเสิร์ตลายมังกรอย่างเฟี้ยว บักซัด เฮ้ย เฮียหนังงูสัตว์หนังมังกร ถ้ากูได้ถือก็บอกเลยนะกูบอกเลยยิงหัวคมคม ไอ้เหี้ย เจอกูหน่อยขอหน่อยได้ปะล่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหม่วง2 อันแล้วแม่งออกตรงกลางฟ้าแม่งกวนส้นตีนกูปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเหลือ3 กล่องว่ะหมดแล้วว่ะ ไม่มีแม้แต่ เจริญ หมดแล้วเว้ยเฮียเจ๊ง ร้องเลยกูช็อตนี้ ใครมีกล่องลิงก์เทรดอยู่ด้านล่างคลิปนะครับผม เทรดมาเลยครับผมเดี๋ยวผมยืนยันนะครับกล่องสุดท้าย สีม่วงมา